น้ำหนาว 0 กิโลเมตร มาแวะไร่ภูฟ้าทะเลหมอกครับ ทางไปเลยดั้น วิวสวยดีน่ารักดีนะครับ กางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ ลานสวยอยู่บนยอดเขา เห็นภูเขาสวยๆเยอะเลยครับ มีห้องน้ำสะอาดด้วย กับร้านกาแฟ ไร่ภูฟ้าทะเลหมอก นะครับแวะกินกาแฟจะเห็น3ภูเลยครับภูกระดึง นี่ฟูจิ เลย ภูหลวงครับผม เลยดั้งครับ เป็นลักษณะที่น้ำกัดเซาะ คล้ายๆกับที่สามพันโบกที่อุบลราชธานี เลยดั้งนี่จะอยู่ที่ น้ำหนาวนะครับเพชรบูรณ์ ดูหลุมครับ เหมือนอ่างน้ำเลยนะครับ อ่างกุชชี่ กลมๆ หลุมอันนี้นะครับดูข้างในครับ การกัดเซาะของน้ำ เดี๋ยวมาดูหลุมนี้กันนะครับ โอ้ สวยงามมากนะครับหลุมนี้ ปกติตรงนี้จะเป็นทางน้ำไหลครับ เป็นหิน ทีนี้น้ำแห้งหมดแล้ว ไม่ใช่รอยเท้าไดโนเสาร์นะครับทุกคน แต่นี่เป็นเลยดั้น น้ำหนาวเพชรบูรณ์ การกัดกร่อนของน้ำนะครับ Little Winter Homestay ครับ น้ำหนาว มาแวะร้านกาแฟ ระหว่างทาง เลยดั้นกับแกรนด์แคนยอนน้ำหนาวนะครับ ระหว่างทาง ภูเขาด้านหลังนู้นจะเป็นภูกระดึงครับ ด้านหน้านั้นไม่ทราบภูอะไร Little Winter Homestay ร้านเปิด แต่ไม่มีคนอยู่นะครับ Nobody วิวหลักล้าน วิวด้านหลังเป็นภูกระดึงนะครับ ส่วนวิวด้านหน้านี้เป็นภูฮีนะครับ เมื่อกี้พี่เขาบอกไว้ มาห้องน้ำนะครับ วันนี้วันอังคารร้านปิด เสียดายจังเลย ดูแต่วิวนะครับมาเที่ยวแวะที่บ้านไร่ไออุ่น ระหว่างทางมาจากเลยดั้นนะครับ ด้านหน้าวิวก็จะเป็นภูอะไรครับ ภูฮี ภูกระดึง